สัตหีบฮะแล้วส่งตัวตรวจหาสารเสพติดด้วยครับ
ถูกต้อง
ใช่
ใช่
โอ้หิ้วไปเลย
ฮะอันนี้เจ้าหนี้สวยขยี้ใจแต่ขยี้หัวใส่ครูด้วยอันนี้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบผ่านมาครึ่งปีรัฐบาลทำแล้วเป็นยังไงบ้างท่านก็บอกว่ามันก็ยังเฮ้ยดีขึ้นนะดีขึ้นจาก0 จุดกว่ากลายเป็น 1.9% ก็ดี
โอ้โห
ค่ะ
และที่ผ่านที่เหลือเนี่ยอ่านว่าอะไรอ่ะ
โคตรนิ่ง
โคตรนิ่งเลย
มันแก้อะไรไม่ค่อยจะได้ผู้คนลูกหนี้ก็ยังสั่นหวั่นไหวอยู่ได้ฮะ
ขอบคุณความเห็นจากคุณผู้ชม 100% ไม่มีความเห็นพวกเราเลยนะอย่างเงี้ยไม่ได้โหวตเลยนะคะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย ใช่ครับ
ส่วนคุณผู้ชมถ้าอยากจะบำรุงผิวพรรณค่ะโอ้โหวันนี้มอยส์เจอไรเซอร์ต้องเข้าแล้วคุณผู้ชม repair ซ่อมแซมใบหน้ากันค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มาช้อปปิ้งกันเช้าวันอาทิตย์แบบนี้สดใสกันเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะเซรั่มไฮยาวันนี้นะคะ หลายคนเนี่ยเคยเห็นนะคะ ว่าเปิดแอปพลิเคชันต่างๆนะคะจะต้องมีแหละขวดแบบนี้ 30 ml ต้องเสียเงิน 690 บาท แต่วันนี้ค่ะ จะให้ถูกกว่าและเยอะกว่าด้วยนะคะ วันนี้พบกับคุณเชนธนาไตรฉันท์ค่ะ
เอามานี่เลยพี่บีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
คือต้องบอกว่าไฮย่าเนี่ยโอ้โหเป็นเซรั่มชื่อดังนะครับที่หลายคนนะพรีเซนเตอร์อะไรดังๆ
ใช่
หลายคนใช้กันมาหลายปีแล้ว แต่จะคุ้นชินเหมือนที่พี่บีบอกเลยครับ คือ 30 ml ใช้ได้เดือนครึ่ง 2 เดือนเนี่ยนะ แต่จ่ายกันอยู่ 690 บาท AMADO ก็มาหงำเลยครับ
ใช่
เพราะเราเป็นเจ้าใหญ่ออกทีวีทุกวันเราเหมา ingredient ไว้ทั่วประเทศ เลยบังมิดซีรีส์นะครับแบบว่าไม่เห็นเงาแบบนี้เลย
โอ้
ซึ่งอันนี้เนี่ย 100 ml ซึ่งเราก็เลยเปิดตัวท้าลองเลยคือ 690 บาท 30 ml ดีนักใช่ไหมเราก็เลยบอกว่านี่เลยครับ
ค่ะ
เป็น 690 บาท 100 ml ซื้อ 1 แถม 1 แบบนี้เลย ซึ่งปกติเนี่ยอันนี้ยืนยันเลยนะ ราคาที่ลูกค้าประจำนะครับ ได้ในแคตตาล็อกอยู่แล้วก็คือซื้อ 1 ขวดใหญ่ แถม 1 ขวดใหญ่ก็คือ 200 ml แต่จ่ายแค่ 690 เท่ากันใช่ไหมแต่วันนี้ครับหยิบมือถือใครชาร์จแบตอยู่นะครับ
คุ้มมาก
กระตุกสายชาร์จรอเอาไว้เลย แล้วเตรียมแย่งโทร 500 สิทธิ์เท่านั้นวันนี้นะครับ แต่ทีนี้มาเจาะจงเรื่องไฮยาก่อนพี่บีจริง
ค่ะ
ๆ แล้วไฮยาเนี่ยนะครับมาจาก hyaluronic acid นะครับ อย่างแรกก่อนเลยคือช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นทำไมต้องชุ่มชื้นรู้ไหมพี่บี
ค่ะ
โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้เคยเรียนวิทย์สมัยมต้นไหมเขาเรียกว่าออสโมซิสนะคือบางทีอากาศความชื้นข้างนอกเนี่ยมันชื้นชื้นฝนจะตกอะไรเงี้ยมันจะดูดความชื้นจากผิวเราออกไป
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ผิวเราเนี่ยจะเสียความชุ่มชื้นไม่รู้ตัว
นี่
ก็เลยเป็นสาเหตุให้หน้าเหี่ยว ทีนี้ถ้าเติมไฮยาเข้าไปครับมันจะกลายเป็นว่าผิวเราเนี่ยก็จะรักษาความชุ่มชื้นเอาไว้นั่นเอง
อ๋อ
ข้อ 2 ตัวนี้มันจะทำให้หน้าเป็นสาวเกาหลี
นี
รู่ขุมขนแบบแทบไม่มีเอาแว่นขยายส่องเนี่ยตรงจมูกอะไรนะ ไม่มีรูขุมขนนะ สุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ก็คือมันจะทำให้หน้าไม่เหี่ยวเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าไม่แห้งเนี่ยนะครับหน้าก็จะไม่เหี่ยวแต่ถ้าหน้าแห้งเป็นไงบางทีริ้วรอยมันจะเริ่มชัดมันจะเสียความชุ่มชื้นใช่ไหมครับของเราครับโหดกว่าตรงไหนครับปกติพี่บีไฮย่าเคยเห็นเลขอะไรบ้างเลข 6 เลข
อ่ะ ใช่ ค่ะ เลข 6 เลข8 เต็มที่เลย
8 แต่ของเราครับนี่ผ่านตามกฎหมายเลยครับ 11x เลยเป็น 11x ไฮยาครับแล้วตัวนี้ผ่านผลวิจัยแลบเอกชนมาแล้วว่า
โอ้โห
เมื่อทานะครับสามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ถึง 72 ชั่วโมงมีภาพไหมครับทีมงานครับ 72 ชั่วโมงนะครับไฮยา 11X นะครับแล้วก็นี่ครับมีส่วนผสมของในส่วนของไนอาซินิไมด์ด้วยคือไนอาซินิไมด์เนี่ยปกติจะอยู่ในเรื่องของครีมทาฝ้า
โอ้โฮ ใช่
คือมันจะยับยั้งการสร้างเม็ดสีพี่บีกลายเป็นว่ายิ่งทาคิ้วมันจะยิ่งเข้มไม่ใช่ว่าคิ้วดกนะหน้ามันขาวจนคิ้วสีดำของเราเนี่ยมันเลยดูเข้มขึ้น
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
มันจะดูเข้มขึ้นหน้าเด็กลงนะครับแล้วอันนี้เป็นทีเด็ดของ
ฮะ
AMADO เองครับคือใส่สารสกัดเนี่ยจากข้าวเหนียวเข้าไปข้าวเหนียวเนี่ยแหละพี่บี
อา ฮะ
คือเราเคยจกข้าวเหนียวแล้วยืดออกมาไหมมันจะมีความหนึบหนึบเยิ้มๆมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยเด้งหนึบหนึบแน่นๆแบบนั้นเลยแล้วที่สำคัญครั้บใส่สารสกัดจากข้าวโพดเข้าไปอีกคือข้าวโพดเนี่ยเวลาเป็นฝักมันจะอูมน้ำเห็นแบบนี้ไหม่แต่เราเปรียบเทียบนะครับสารสกัดจากข้าวโพดเนี่ยมันเป็นสกินแคร์ชั้นใหม่เลยคือเขาจะทำให้เซลล์ผิวเนี่ยเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดใต้ผิวครับแล้วมันจะอิ่มน้ำเข้ามาทีนี้ก็เลยไปดูของจริงเหมือนน้องไม้ครับในวัย30กว่าปีครับเห็นไหมมีทั้งความแห้งแล้งมีทั้งรอยสิวมีทั้งความหมองคล้ำนะครับนี่ทาไฮยาทุกวันนะครับแล้วไปดูหลังใช้นี่ครับ
โอ ใชๆๆ โอ้ ว้าว โอ้
ใครอยากจะเป็นสาวผิวเกาหลีนี่แหละคือไฮยาที่ทุกคนได้ยินมานานมากแต่ว่าอาจจะมองภาพไม่ออกผมก็เลยเล่าผ่านทีวีให้ฟังว่านี่แหละคือผลลัพธ์ของไฮยาพร้อมไหมพี่บี
พร้อมค่ะ
วันนี้นะครับ2ขวด690 บาททิ้งเอาไว้ก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าขอตั้งต้นเป็นโปรปกติเหมือนสีอื่นเพราะว่าปกติหลายคนเนี่ยจะบอกว่าสีฟ้าคุณเชนขายแพงเหลือเกินงั้นเราลองตั้งเหมือนสีอื่นก็คือซื้อ1แถม2
ฮะ ใช่
999 ใช่ไหมแล้ววันนี้ทิ้งทวนนะครับก็กลายเป็นนี่
ค่ะ ฮะ
5ขวด999 ใช่ไหมคือซื้อ 1แถม4ก็ถือว่าเลยทุกอย่างแล้ว999
โอ้โฮ
แต่ได้ไป500 ml อ่ะหรือจะเอา690
คุ้มมาก
30 ml ไม่เอานะ
ฮะไม่เอาค่ะ
เอา 500 ml 999 ใช่ไหมครับแต่วันนี้ใครโทรทันครับเอาขวดที่6ไปอีกเป็นซื้อ1แถม5
เอาอันนี้ ใช่ ฮะ
6 ขวด 30 เดือนจ่ายแค่
โอ้โฮ
999 บาทถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือถล่มโทรให้ทันนะครับนี่คือเหตุการณ์จริงนะครับเช้าวันอาทิตย์สดๆแบบนี้ซื้อ1แถม5
คุ้มมาก
6 ขวดใหญ่999 บาทลองทวนกันดูก็ได้เราเคยควักเงินในกระเป๋าเนี่ยกดแอปพลิเคชันนะครับจ่าย690ได้แค่ 30 ml แต่วันนี้ครับจ่าย999
โอ้โฮ
บาทแต่เอาไปเลยไม่ใช่ 30 ml นะเอาไปเลย600 ml
โอ้โฮ
มากกว่ากี่เท่าเนี่ย20 เท่านะฮะลองโทรก่อนนะครับที่1451หรือ
เยอะมาก
add ไลน์มาที่ @amado นะสะใจไหมพี่บีซื้อ1แถม5แต่บอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วโปรนี้เนี่ยเราต่ออายุจากพฤษภามาก็คือว่าเราให้เนี่ยคือซื้อ1แถม4ตลอดไปนะครับอันนี้สามารถถ้าเกิดว่าเดี๋ยวใครได้แคตตาล็อกเล่มเดือนปัจจุบันเนี่ยเปิดดูได้เลยมันจะเป็นซื้อ1แถม4 5ขวด30เดือน999นะครับแต่นี่คือรายการสดใครโทรทันต้องสนุกกว่าในแคตตาล็อกครับเอาไปเลยครึ่งโหลแบบนี้30เดือนแบบนี้โทรมาก่อนนะครับที่1451หรือ
ใช่ ค่ะ
LINE @amado แล้วนี่สะใจมากเลยในการทำท่านี้จะซื้อ30
อะ
ml 690 บาท
ค่ะ
หรือนี่ครับ100 ml ในราคาเพียงขวดละ166 บาท
โอ้
166 ใช้ได้5เดือนหรือ690 ใช้ได้แค่เดือนกว่าตัดสินใจดูนะครับแล้วตัวนี้มันจะทำให้ผิวเนี่ยนะฮะจะรู้สึกว่านุ่มชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวจะให้พี่บีครับเป็นตัวแทนประเทศไทยลองให้ดูเนื้อหน่อยว่าไฮยา 11X เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงลองทาบบนหน้าดูเลยค่ะนี่
นี่แบบนี้เลยนะคะให้เห็นเลยนะคะนี่
โอ้โหนี่หลอดใหญ่ด้วยนะใช้ไม่ต้องเปลือง่นะไม่ต้องกลัวเปลืองนะ
นี ใช่
ทาบไปได้เลยนี่เทมานะฮะนี่แหละครับไฮยาที่ทุกคนเนี่ยเคยซื้อเท่าขวดนิ้วโป้งนะครับ 990 บาท แต่วันนี้ครับเอา 10 นิ้วขึ้นมายังพยุงไม่ไหวเลย เพราะได้ไปครึ่งโหลแบบนี้แต่จ่ายแค่ 999 บาท ใช้ไปเลย 30 เดือนแต่อย่าถึงขั้น 30 เดือนเลยไปหารกับเพื่อนเถอะนะ
ค่ะ
วันนี้สนุกสนุกกันขวดละ
ใช่
166 เองแต่ต้องโทรให้ทันในรายการนะครับลองดูอีกสักตัวอย่างไหมคุณหญิงนะครับเป็นผิวพระจันทร์เคยเห็นผิวพระจันทร์ไหมคือบางทีเราแกะรอยสิวเนี่ยผิวมันก็จะเสียความยืดหยุ่นไปเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ทีนี้ครับมาดูฮะนี่เห็นป่ะนี่คือหน้ากระจกของคุณหญิงเนี่ยเนียนกิฟเลยไหมนี่แหละครับนี่คือความเป็นผิวฉ่ำน้ำนะครับพี่บีแล้ววันนี้ถามพี่บีตรงๆครับว่าสมาชิกลดให้ด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ โห อุ้ย โอ้ ฮะ โอ้โหลดอย่างแน่นอนเลยนะคะนี่ว่าคุ้มแล้วนะ999 บาทแต่วันนี้ลดไปอีก50 บาทค่ะเหลือเพียงแค่949
นี่
บาท
ใช่แล้วนะครับแล้ววันนี้เดินทางมาถึงการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้เอาความสุขมาฝากหยิบมือถือขึ้นมาวันนี้ไฮยา
โอ้
11 ครับจากปกติแล้วตอนนี้โปรแรงที่สุดของเราคือซื้อ 1 แถม 4 ครับในเดือนนี้ตลอดไปนะฮะแต่วันนี้กลายเป็นซื้อ
ค่ะ
1 แถม 5 6 ขวดใหญ่ขวดที่ 6 มีอยู่จริงนะต้องโทรในรายการตอนนี้เท่านั้นนะครับที่
โอ้
1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับพี่บีจองสิทธิ์ก่อนได้ไหมวันนี้ยังไม่สะดวกเลยต้นเดือน
ค่ะ อุ้ยง่ายๆเลยนะคะวันนี้โทรมาที่1451นะคะขอแค่3อย่างเท่านั้นค่ะชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องโอนเงินใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยว6ขวดกิ้งกองไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินเซตนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ขอย้ำโปรรอบสุดท้ายนะครับไฮย่า 11X ของเรานะครับใช้ไปเลยครับนี่6 ขวด 30 เดือนจากแค่ 999 บาท ยิงมาให้ใส่ไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ LINE @Amado นะครับพี่บีครับ
ค่ะรีบโทรเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ถูกกว่าให้เยอะกว่าให้ยากรีบโทรเลย6ขวด999 บาทนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเชนมากเลยค่ะกลับไปที่สตูดิโอกันค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห แล้วใส่ให้เต็มแม็กเลยนะคะ 11x เลยสำหรับไฮยาหน้าชุ่มชื้นแน่นอนค่ะ
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูความสวยงามของผีเสื้อนับร้อยนับพันตัวที่แคมป์บ้านกลางพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีกันหน่อยแล้วช่วงนี้ฝนตกแล้วบางวันจะมีแดดอ่อนๆน้องๆก็จะออกมาบินโอ้โห
โอ้ย
นี่คือผีเสื้อทั้งหมดเลยเหรอ
เหมือนเรา ผีเสื้อหมดเลยเหมือนเราอยู่ในเทพนิยายอ่ะ
เออ เนาะ
สวยจริงๆนะครับคุณผู้ชมแวะไปเที่ยวกันได้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับไปพร้อมกันกับภาพสวยๆนี้เลยส่วนเรา3คนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน 5:30 เหมือน